สวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกคนเลยเนาะ <laughs> โอ้มาเล่นขี้ตมนะครับวันนี้ ไม่ขี้ตมมากเท่าไหร่เราก็ว่าดินแห้งนะครับดินแห้งผสม ผสมน้ำนะครับเพราะว่าเรากลบร่องมันมีน้ำด้วยนะครับโอ้นาน ปลาอะไรนะครับ โอ้ ไม่ใช่ปลานะครับ กระปอมเฉยนะครับหรือว่ากิ้งก่าเนาะ <laughs> พามาชมคลิปที่สองของวันนี้เนาะ คลิปแรกก็ ถ่ายไปแล้วนะครับ ก็ ยังไม่ได้ลงเนาะเดี๋ยวจะลงนะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปนี้เสร็จก่อนก็ค่อยลง <laughs> เอียงไปข้างหนึ่งเลยนะครับ อ่ามีคนมาเห็นบอกว่าเอาแล้วถ้าเกิดมันจมเราจะทำไงครับ พอดีว่าผมไม่กลัวอยู่แล้วนะครับดินแถวนี้ครับ ระดับหน้าดินนะครับจะจมยากหน่อยนะครับ ว่าก็เป็นแท็กกว้างด้วยนะครับแต่ถ้าจมก็เอาลำบากหน่อยนะครับ ก็ยังมีคลิปที่ เขาลงมาเนาะเห็นรถจมเหมือนกันนะครับเนาะ ดินสภาพขนาดนั้นไม่น่าเอารถไปทำหรอกครับ เป็นผมผมไม่ทำนะครับ <laughs> ดินเละซะขนาดนั้นนะครับยังไงก็จมนะครับ โอ้ หนักเลยนะตรงนี้นี่ เอียงข้างทำงานลำบากนะครับ แล้วก็ เอาดินแห้งผสมดินผสมน้ำเสร็จแล้วก็ปล่อย ปล่อยแห้งนะครับหรือหญ้าก็จะขึ้นดีนะ ขึ้นดีเสร็จก็เรามาปรับใหม่อีกรอบนะครับ พอเขาขึ้นมาเราก็ปรับอีกนะครับ จะเละหน่อยนะครับ ขับรุนแรงก็ไม่ได้เดี๋ยวดิน <laughs> ดินร่วงใส่น้ำเดี๋ยวน้ำกระจายใส่รถอีกนะครับโอ้ นั่นได้โอกาสของนกเลยนะครับ <laughs> เล่นน้ำเฉยเลยนะ นกเอี้ยงนะครับ ช่วงหน้าร้อนอย่างนี้เนาะกินอิ่มแล้วก็เล่นน้ำแล้วเนาะ ก็เอาแค่พอหอมปากหอมคอเท่านั้นแหละ <laughs> เพราะว่ามันมีแต่งานเดิมๆนะครับเดี๋ยวจะดูนะครับนี่ครับมันเล่นงานแบบเละๆหน่อยวันนี้นะครับ เปลี่ยนแนวนะครับ แนวจากดินแห้งนะครับเป็น ดินผสมน้ำอย่างนี้นี่ <laughs> มันลำบากหน่อยนะครับ ลำบากตรงที่ว่ามันลื่นนะครับ ถ้าลื่นไปฝั่งร่องนะครับมีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์จมนะครับ อ๋ออะไรเนี่ยถุงดำหรืออะไรนะครับเดี๋ยวดูกัน นึกว่าเต่านะครับถุงดำนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนี่ ตอนจะจบแล้วนะ <laughs> ตอนปลายปลายคลิปนะครับไปเจอเต่านะครับเต่าสองตัวนะครับ อ่ะ เอามาชมกันแค่พอหอมปากหอมคอแล้วครับ <laughs> ดู อ่ะเดี๋ยวให้ชม นี่ครับงาน เห็นจะรอยแล้วครับ ข้างหลังไม่ไม่ต้องไปแล้วแห้งครับฝั่งนู้น <laughs> นี่ครับแต่ข้างหน้า แต่ฝั่งนี้เลยนี่มันแห้งนะครับ มันเป็นแสงแล้วนะครับแสงหันไปไม่ได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสอแสบสลักหักด้วยนะครับสวัสดีครับ